ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้การ์เดย์วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่อาณาแข่ง สมรรถนะความแม่นยำ และพอร์ชพร้อมเจาะลึก Porsche เก้าร้อยสิบเอ็ด Hybrid เจ็ดร้อย ปี สองพันยี่สิบหก สุดพิเศษนี่ไม่ใช่เพียงการอัปเกรดครั้งใหม่ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ใน ดี เอ็น เอ ของรถสปอร์ตระดับตำนานของโลก ถึงกระนั้นมันยังคงให้ความรู้สึกเหมือน เก้าร้อยสิบเอ็ด อย่างไม่ต้องสงสัย มาเริ่มกันเลยถ้าคุณเป็นเหมือนสาวกพอร์ชตัวจริงคำว่าไฮบริดอาจทำให้คุณลังเลเล็กน้อย แต่ก่อนที่คุณจะเริ่มสงสัย ผมขอยืนยันกับคุณว่านี่ ไม่ใช่การประนีประนอมไม่ใช่ เก้าร้อยสิบเอ็ด เวอร์ชันที่ลดทอนคุณภาพลงแต่มันคือวิวัฒนาการที่นำมา ซึ่งอาวุธอันที่จริงมันอาจเป็น เก้าร้อยสิบเอ็ด ที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่พอร์ชเคยผลิตมาเรามาเริ่มกันที่ตัวเลขก่อนดีกว่าเพราะนั่นคือจุดที่ทุกอย่างเริ่มจริงจังขึ้นภายใต้ตัวถังของ เก้าร้อยสิบเอ็ด Hybrid เจ็ดร้อย ปี สองพันยี่สิบหก คือเครื่องยนต์ หก สูบนอน สาม ศูนย์ ลิตรเทอร์โบคู่จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าที่รวมอยู่ในระบบเกียร์คลัตช์คู่ พี ดี เค เมื่อรวมกันแล้ว จะสร้างพละกำลังที่น่าทึ่งถึง เจ็ดร้อย แรงม้า จึงเป็นที่มาของชื่อนี้นั่นทำให้ไฮบริดคันนี้ไม่เพียงแต่ทรงพลังกว่าเครื่องรุ่นก่อนหน้าเท่านั้น แต่ยังทำให้มันอยู่ในระดับซูเปอร์คาร์อย่างแท้จริงอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง เพียง สองจุดห้า วินาทีความเร็วสูงสุด มากกว่า สองร้อยห้า ไมล์ต่อชั่วโมง และด้วยแรงบิดที่ส่งผ่านจากมอเตอร์ไฟฟ้าคุณจะรู้สึกถึงแรงขับเคลื่อนทั้งหมดได้ในทันทีราวกับถูกปล่อยลงจากเรือบรรทุกเครื่องบินแต่ ความยอดเยี่ยมของ เก้าร้อยสิบเอ็ด ใหม่นี้ ไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขเพียงอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่วิธีที่พอร์ชได้นิยามเทคโนโลยีไฮบริดใหม่ นี่ไม่ใช่รถแบบปลั๊กอินนี่คือรถไฮบริดที่เน้นสมรรถนะสูงสุดออกแบบมาเพื่อยกระดับประสบการณ์การขับขี่ ไม่ใช่ลดทอนประสบการณ์ชุดแบตเตอรี่มีขนาดกระทัดรัด เพียง สอง กิโลวัตต์ชั่วโมง และติดตั้งไว้ต่ำช่วยปรับปรุงจุดศูนย์ถ่วงของรถ โดยไม่กระทบต่อความสมดุลผลลัพธ์ที่ได้คือการกระจายน้ำหนักที่ดีขึ้น และการควบคุมที่เฉียบคม ขึ้นวิศวกรของพอร์ชได้ควบคุมน้ำหนักให้น้อยที่สุด โดยใช้คาร์บอนไฟเบอร์และวัสดุน้ำหนักเบาอื่นๆ ทั่วทั้งตัวถังอย่างมีกลยุทธ์ เมื่อมองจากภายนอกคุณจะสังเกตเห็นวิวัฒนาการได้ทันที เก้าร้อยสิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ อย่างพิถีพิถัน แต่มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนยังคงรักษารูปลักษณ์ที่โดดเด่น เส้นหลังคาที่ลาดเอียงบั้นท้ายที่กำยำ แต่เพิ่มความดุดันในรายละเอียดต่างๆ ด้านหน้าได้รับการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์มากขึ้น พร้อมช่องรับอากาศแบบ active ที่ปรับเปลี่ยน ได้ตามความต้องการในการระบายความร้อนด้านหลังมีท่าทางที่กว้างขึ้น พร้อมดิฟฟิวเซอร์ที่ปรับปรุงใหม่ และสปอยเลอร์แบบ active ที่โฉบเฉี่ยว ซึ่งปรับเปลี่ยนได้แบบเรียลไทม์ตามความเร็วและแรงเข้าโค้งแต่ภายในกลับน่าสนใจยิ่งกว่าเมื่อก้าวเข้าไปในห้องโดยสารคุณจะพบกับการผสมผสานเสน่ห์แบบฉบับปอร์เช่ดั้งเดิมเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัยยังคงมีมาตรวัดรอบเครื่องยนต์อยู่ซึ่งนับว่าโชคดีแต่ขนาบข้างด้วยจอแสดงผลดิจิทัลความละเอียดสูงที่ ให้ข้อมูลโทรมาที่ปรับแต่งได้สถานะระบบไฮบริดและข้อมูลประสิทธิภาพนึกถึงห้องโดยสาร ในฟอร์มูล่าวันแต่หุ้มด้วยหนังและแอลแคนเทอร์มีปุ่ม eBoost ใหม่ บนพวงมาลัยเพียงกดปุ่มคุณก็ปลดปล่อยพลังเต็มพิกัดของระบบไฮบริด ในระยะเวลาสั้นๆ เหมาะสำหรับการแซงหรือเพียงแค่ขับขี่บนถนนสายรองที่คุณชื่นชอบนี่คือระบบ Push to Pass เวอร์ชันของ Porsche ที่เปลี่ยนทุกการขับขี่ให้กลายเป็นเหตุการณ์สำคัญแน่นอนว่า Porsche ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกใช้มากมาย ตั้งแต่โหมดไฟฟ้าเต็มรูปแบบขณะขอ